ยกมือไหว้ซ้าครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวโลกกู้คู่คนครับพบเจอผมเช่นเดิมครับติดหนูบ้านสวน ขณะนี้กำลังรับชมผมอยู่ในช่องติสต์บ้านสวนครับและวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ออกไปตามหาวัตถุดิบเพื่อมาประกอบอาหาร ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนและวันนี้เป็นวันที่ฝนหยุดตกเป็นวันที่2แล้วนะครับ แดดดีครับอากาศดี ร้อนบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเมื่อเช้าผมได้เดินวนดูรอบบ้านนะครับ มีเห็ดโคนออก ที่จุดเดิมที่ผมถ่ายทำคลิปตอนเก็บเห็ดโคนครับคือใต้ต้นเกตวาแต่วันนี้ ผมได้สังเกตเห็นมันตั้งแต่เช้านะดอกกำลังเป็น ตูมเล็กๆ แต่วันนี้โจทย์หลักที่ผมตั้งไว้คือผมจะออกไปเดินทางหาวัตถุดิบนอกบ้าน เพื่อที่เอามาทำเป็นอาหารกลางวัน เอา200 เมตรรอบๆตัวบ้านผมนี่แหละว่า200 เมตร รอบๆตัวบ้านผมเนี่ย ในช่วงนี้ของปีอ่ะมันมีอะไรที่พอจะนำมาเป็นอาหารได้บ้างนะครับ สิ่งที่จะเน้นคือเน้นสิ่งที่มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับสิ่งที่มันขึ้นอยู่ในสถานที่สาธารณะเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นข้างถนนแหล่งน้ำธรรมชาติ อะไรประมาณนี้ครับที่ผมจะหา แต่ก่อนอื่นที่ผมจะออกไปนอกบ้านนะครับก็ต้องออกไปเก็บเห็ดที่เห็นเมื่อเช้าก่อน เพราะตอนนี้รู้สึกว่ามดงามก็เริ่มมากัดกินแล้วนะหมดไปหลายดอกแล้วล่ะ โอเคเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ผมว่าผมคงจะต้องหาซื้อหมวกใบใหม่แล้วนะเพราะหมวกใบนี้มันก็เย็นเต็มทีแล้วแหละ มาดูกันครับว่าผมจะออกไปหาวัตถุดิบอะไรได้บ้างนอกบ้านครับเพื่อจะเอามาทำเป็นอาหาร กินกลางวันนี้นะ โอเคเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม แต่ก่อนออกไปก็มาสะสางวัตถุดิบในบ้านกันนะครับ หากจะสังเกตเห็นนะ เห็นตรงนี้ป่ะครับโอเคเห็ดโคนทั้งนั้นนะเนี่ย โอเคบางส่วนก็ถูกมดกัดกินแล้วนะ โอเคที่ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะ แบบนี้นะครับที่เขาเรียกว่าเห็ดปวกเห็นไหมครับรากมันเข้าออกมาจาก ตรงนี้เลยนะ รังปวกตรงเนี้ย ตรงนี้มันน่าจะเอาไปใช้ทำเป็นเชื้อได้นะ ครับเป็นเห็ดโคนยาวๆนี่นะครับส่วนใหญ่ก็ถูกมดกัดกินนะ แต่ก็พอมีเหลือให้ผมกินบ้างอาจจะได้สักหนึ่งถ้วยนะครับ อาจจะต้องใช้ยอดฟักกับหน่อไม้เสริมอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันได้หนึ่งมื้อนะ แต่โจทย์หลักของวันนี้คือผมจะต้องหาวัตถุดิบนอกบ้านครับ เป็นหลักนะ เพื่อที่จะเอามาใช้ประกอบอาหาร โอเคครับจากนี้ไปก็จะเป็นของจริงแล้วนะ ผมจะต้องออก ไปเดินหา วัตถุดิบตามธรรมชาติที่ขึ้นเองตามสถานที่สาธารณะนะครับเพื่อมาประกอบอาหารนะ ผมเล็งไว้อยู่ 2-3 ชนิดนะครับ มีผักกระถิน ที่ผมเห็นอยู่ในละแวกที่ผมเห็นอยู่ในละแวก100 เมตร200 เมตรรอบบ้านครับกับผักกระเฉด ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละ อีกอย่างหนึ่งคือผักบุ้งน้ำในลำคลองชลประทานนะครับ วันนี้ผมค่อนข้างจะเตรียมตัวมาดีนะค่อนข้างจะทำการบ้านดี ว่าผัก3อย่างนี่แหละผมน่าจะเอาไปใช้ทำประโยชน์ได้ โอเคไปกันครับ ก่อนอื่นต้องไปดูรอบที่ผมดักไว้ก่อนนะ เผื่อจะมีตัวอะไรเข้ามาติด โอ้มีปลาด้วย โอเคไม่รู้ผมอาจจะโชคดีนะ โอ้มีปลาซิวเต็มเลยอะ ลาด โอเคเป็นที่น่าผิดหวังนะ รอบ2ตัวที่ผมดักไว้บริเวณปากทางน้ำเข้าออกเนี่ย ไม่ได้ปลาที่สักตัวเลยนะ <laughs> หลังจากผิดหวังกับการดักลอบจับปลานะครับ ผมว่าผมคงจะต้องออกไปหาวัตถุดิบที่มันวิ่งหนีผมไม่ได้ดีกว่า ตรงลำคลองช่วงนี้ผักบุ้งค่อนข้างจะเยอะนะครับ และที่สำคัญคือ เฮ้ย ยอดมันใหญ่มาก <laughs> โอเคเดี๋ยวจะลงไปเก็บนะ โอเคกลับบ้านกันครับ ได้ผักบุ้งแล้ว ที่สำคัญปิงไม่ติดด้วย ร้อนน่าดูครับ โอเค การไปเก็บผักตอนเที่ยงวันเนี่ยไม่ใช่แนวคิดที่ดีเลยนะ โอเค แต่ว่าเนื่องจากว่าผักมันค่อนข้างจะสวยนะ ผมเก็บผักบุ้งได้มาค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่คือเก็บมานิดหน่อยเองนะ เอาเฉพาะที่มันอยู่ตามริมตลิ่งครับ หรือที่มันลงไปในน้ำไม่ลึกนะ นี่คือเก็บมาได้แค่นี้ผมถือว่าเยอะนะเนี่ย คงจะกินเองไม่หมดนะครับ คงจะต้องแบ่งให้กับ คนรู้จักหรือคนรอบข้าง และทั้งหมดที่วางอยู่ตรงหน้านี่คือ วัตถุดิบที่จะเอามาทำเป็นอาหารนะครับ ที่หาได้ช่วงกลางวันนี้นะครับ ผักบุ้งกับผักกระถินเนี่ยหาได้จากข้างนอกบ้านนะครับ ในรัศมีไม่เกิน200 เมตร ส่วนว่าเห็ดโคนกับหน่อไม้น่ะ มันอยู่ในบ้านนี่แหละ <laughs> แต่ที่ผมจะเอามาทำเป็นคลิปวันนี้คือผักกระถินนะครับ เพราะว่าเราคุ้นเคยกับผักกระถินพวกนี้ดีอ่ะ เรามักจะเอามันไปจิ้มกับน้ำพริกชนิดต่างๆนะครับ เพราะว่าผักกระถินเป็นผักที่กินสดได้ หากว่ามันมีจำนวนมากพอประมาณเนี้ยมันสามารถนำไปยำได้นะครับ วันนี้ผมเลยจะทำเป็นยำผักกระถิน และนี่คือเมนูยำผักกระถิน ผักที่มันขึ้นข้างทาง ขึ้นริมรั้ว ขึ้นตามสถานที่สาธารณะ จนเรามองมันไม่เห็นค่านะ แต่นี่คือหนึ่งในความมั่นคงทางด้านอาหารสำหรับวิถีชีวิตคนชนบท ที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้ในการแปรรูปมัน ผมคิดว่าคงจะมีอาหารอีกหลายอย่าง ที่เราสามารถนำผักกระถินไปทำเป็นอาหารได้ เพราะว่าผมมีความเชื่อว่ากระถินเนี่ย เป็นผักชนิดหนึ่งที่ทุกที่ทั่วไทยมี และทุกที่ทั่วไทยคงจะมีสูตรในการจัดการกระถินเนี่ยที่แตกต่างกัน โอเคครับ คลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ หวังว่าคลิปวันนี้จะสร้างความบันเทิงได้บ้างนะ ไว้ซาลาแล้วผม